พิมพ์พิมพ์หนึ่งของขุนแผนเคลือบ พระกรุนะครับที่น่าสนใจก็คือ ขุนแผนแขนอ่อนนะครับเพื่อนๆซึ่งต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ สวยสดงดงามนะครับ เป็นศิลปะที่ สุดยอดใน ยุคของราชวงศ์สุโขทัยของกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้นะ ผมอยากให้เพื่อนๆ ลองดูนะครับว่าเนี่ย ขุนแผนแขนอ่อนแต่ละองค์นะ ดูดิลักษณะของพระพักตร์เห็นไหมครับไม่เหมือนกัน นะครับ แต่เวลา เราจะดูพิมพ์นะ คือพิมพ์เนี่ยจะเหมือนกันหมด เช่นช่วงของ ปลายพระเศียรนะจะชิดด้านขวา ทุกองค์เลย แม้ว่า รูปลักษณ์ของพระพักตร์เนี่ย กับพระเศียรเนี่ยจะต่าง แต่องค์ประกอบส่วนอื่นนะครับ อยู่ในลักษณะที่คุมพิมพ์ไว้ทั้งหมด อันนี้คือความสุดยอดจริงๆดังที่ผมเคยพูดไว้ว่าเป็นความเก่งของช่างหลวงอยุธยาสมัยโบราณและก็ช่างชาวจีนด้วยนะ เก่งมากครับ พิมพ์ที่เป็น พิมพ์หลักๆนะผมมองว่าน่าจะมีประมาณสามพิมพ์พิมพ์หลักๆนะยังยังไม่มองถึงใบหน้าและพระเศียรที่ต่างกัน อันเนี้ยจะเป็นพิมพ์หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมี พิมพ์เล็กของ กรุอัมพวันนะเพื่อนๆ ผมได้มาทั้งเซตช่วงนั้นแต่ว่าจะเป็น ไหไหนไม่ทราบนะ แต่ให้เพื่อนๆสังเกตว่า รูปแบบพิมพ์เหมือนจะเหมือนกันก็จริงนะเพื่อนๆแต่เพื่อนๆดูนะนี่ พระพักตร์เนี่ยแต่ละองค์นี่ไม่เหมือนกันเลยนะ โอ้นี่มันแบบ สุดยอดนะสุดยอดจริงๆสุดยอดนะครับของพุทธศิลป์ในยุคของ ราชวงศ์สุโขทัยเนี่ย ไม่ธรรมดานะเพื่อนๆเนี่ยอัมพวัน ก็ยังมีพิมพ์พิมพ์นี้นะ ของขุนแผนแขนอ่อนนะครับไหมครับ สวยนะเพื่อนๆ ดูความเก่านะ ดูรอยแตกของน้ำเคลือบ ครับ สวยนะ งดงามครับ ก็ยังมีพิมพ์ที่ผมเรียกว่าพิมพ์ทรงพลนะเพราะจะดูไม่ ไม่เหมือนกับ พระพี่นางเธออีกแล้วนะคือจะดูไม่เหมือนกับ พระสุพรรณกัลยานะที่เขาบอกว่าเป็นตัวแทนนะ ที่ว่าทำเพื่อระลึกพระสุพรรณนะแต่ถ้ามาดูพิมพ์เนี่ยพิมพ์ทรงพลเนี่ยเห็นไหม มีความเป็นบุรุษมากกว่านะ แล้วก็ดูแบบ ลักษณะแบบดีมากแล้วก็ยังคุมพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ให้สังเกตที่พระพักตร์แต่ละองค์ครับเห็นไหม ดูที่จมูกก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างเช่นสององค์นี้ นะเห็นไหมครับ องค์นี้ทำให้ผม นึกถึง ขุนแผนบ้านกลางนะขุนแผนบ้านกลางเนี่ยก็จะมีบางพิมพ์ที่แบบจมูกท่านจะโตนะเห็นไหมครับ ถ้าบอกว่าน่ารักจะบาปไหมไม่รู้นะดูนะครับเห็นไหมครับสวย สวยมากครับงดงามมากครับ แล้วก็อันเนี้ยจะแบบ ดูแบบอลังแบบ ดูท่านแบบ เข้มแข็งนะพิมพ์พิมพ์นี้ แล้วพระเกศจะจะตรง จะมีดวงดวงดวงพระเศียรดวงไฟเนี่ยสองจุด ขึ้นตรงซุ้มเลยแต่ก็ยังชิดขวาอยู่เนี่ยนะ ยังคุมพิมพ์เหมือนเดิมทุกอย่างยังคุมพิมพ์เหมือนเดิมเท่าแต่พระพักตร์อาจจะไม่เหมือนนะ เห็นไหมครับ สวยสวยจริงๆครับ องค์นี้เนี่ยจะเก่าหน่อย องค์นี้น่าจะเป็นกรุในอยุธยา ไม่แน่ว่าเป็นวัดใหญ่ยังไม่แน่นะองค์นี้ ครับ จะเก่าจะมีความเก่าถึงยุคมากแล้วก็ อ่าเนี่ยครับเริ่มเริ่มกลายเป็นสีขาวแล้วนะครับ เริ่มคืนค่าแล้วนะ น้ำเคลือบนี่ก็จะมีความละเอียด สอให้เห็นว่าเป็นผ้าที่แตกกุมานานแล้วนะ แล้วก็น่าจะแตกนอกไหด้วย เพราะลักษณะเนี่ย ท่านเก่ามาก นะเพื่อนๆ งดงามครับองค์นี้ องค์นี้เนี่ยจะมีการแตกที่ พิมพ์พิมพ์พิมพ์องค์นี้จะแปลกนิดนึงตรงที่ว่า ช่างเนี่ยเขาไม่ได้ตัดให้ดีเห็นไหมจะจะมีส่วนที่ล้น ล้นออกมานะครับแต่องค์นี้จะไม่มีแต่องค์นี้จะมี ถ้าสังเกตอ่าถ้าเราไปดูใน ในภาพไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่หรือว่าวัดที่ยังอยู่ในในกรุงศรีอยุธยานะเพื่อนๆ จะมีพระขุนแผนแขนอ่อนลักษณะแบบนี้ ที่แตกกรุมาเยอะนะที่ที่ที่แบบเนี่ยแบบมีขอบขอบล้นมาบ้างอะไรมาบ้างนะถ้าถ้าใครเคยเห็นภาพเก่าๆเนี่ยจะนึกออก องค์นี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ครับก็เป็น ความภาคภูมิใจของผมที่ ได้เก็บท่านไว้แล้วก็ ผมรักมากนะองค์นี้ ก็ มีองค์หนึ่งที่ นะครับ องค์นี้ จะออกแบบสีเขียวๆนะเพื่อนๆครับจะเป็นองค์สีเขียวนะ ตรงนี้นี่จะเหลืองๆเหมือนแสงส่องมานะ ครับ ความพิเศษของขุนแผนเคลือบก็คือ แต่ละองค์นะจะมี จะมีความไม่เหมือน ไม่เหมือนกันสักองค์หนึ่งอ่ะคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้อ่าเปิดเปิดเช่าเปิดซื้อซื้อไปนะ ก็จะเพื่อนๆจะมีพระขุนแผน แบบนี้แค่เพื่อนๆคนเดียวจะไม่มีลักษณะที่เป็นแบบนี้เหมือนกับเพื่อนๆอีกนะ สีแบบเนี้ยแล้วก็เหมือนกับรูปทรงของพิมพ์ทั้งใบหน้าแล้วก็พระเศียรเนี่ยบางครั้งนะ เหมือนกันยากนะขุนแผนแขนอ่อนอ่ะอืม นี่อย่างองค์นี้ องค์หนึ่งก็สีเขียวๆเหมือนกันเห็นไหมครับยังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมดูพระพักตร์ดิ เห็นไหมครับไม่ไม่ไม่เหมือนคล้ายแต่ก็ไม่เหมือน ถ้าส่องดูจริงๆก็ไม่เหมือน สีเห็นไหมก็ไม่เหมือนกัน อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของขุนแผนเคลือบนะ ที่เราเนี่ยจะมีพระที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น เนี่ยคือข้อดีมากเลย อนาคตนะผมมองว่า พระขุนแผนเคลือบเนี่ยจะเป็นตัวเลือกของคนยุคใหม่ๆนะ ที่จะเล่น เพราะว่า นอกนอกจากมีการเคลือบองค์พระให้สามารถอยู่ในระยะเวลาที่นานได้อีกหลายๆปีนะ ก็ยังมีเรื่องของเสน่ห์ของพิมพ์ทรงอีกนะ จุดนี้แบบเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากสำหรับผม แล้วก็ผมคิดว่าผม คิดไม่ผิดนะ ที่ เก็บ เก็บสะสมพระขุนแผนเคลือบเอาไว้หลายแบบนะ ผมคิดว่าสักวันหนึ่งนะ พระท่านเนี่ยจะกลับมาแบบ มีชื่อเสียงโด่งดังนะ แล้วก็จะเป็นที่สนใจของผู้คนนะ ถึงเวลานั้นเนี่ย ผมก็คงจะแบบใส่กรอบหมดนะ <laughs> แขวนให้หมดเลย <laughs> นะครับ สวยงามมากครับพระองค์ ดูพระเศียรจะไม่เหมือนกันรอยยิ้มพระพักตร์เนี่ยเห็นไหมไม่เหมือนกันเลยเห็นไหม นี่ครับคือความแบบแตกต่าง นี่ยังมีหลายสีด้วยนะ ที่ผมเคยเห็นมีสีน้ำตาลสีเหลืองนะสีเขียว แล้วก็สีออกแบบดำๆแบบนี้นะอืม โอเคครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ ติดตามและรับชมผมหวังว่าขุนแผนแขนอ่อนจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในในการที่เพื่อนๆจะเก็บพระดีๆเอาไว้ติดบ้านเอาไว้ ห้อยคอเพื่อที่จะสานต่อ พุทธศาสนา และก็ สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษนะที่ต้องการสืบทอดพระพุทธศาสนายืนยงต่อไปนะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ